ตำนานเช้านี้ เรื่อง มือที่มองไม่เห็น ใครสลัก ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ชิ้นที่หายไป ทับหลังโบราณ เคยสลักตัวเองได้ไหมคะ คืนหนึ่งที่ปราสาทพนมรุ้ง เวลาที่ประตูถูกปิดเงียบ มีเจ้าหน้าที่ได้ยินเสียง กริ๊ง กริก กริก เหมือนสิ่วกระทบหิน ดังอยู่จากด้านในสุดของเทวสถาน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในนั้นเลย เมื่อเขาวิ่งเข้าไปดู กลิ่นธูปลอยอุ่น หินทรายยังมีผงละเอียดปลิวลงเหมือนเพิ่งถูกแต่งใหม่ แต่บริเวณนั้นปิดตายและไม่มีรอยเท้าคนสักคนเดียว มีเพียงรอยสลักที่งอกต่อจากทับหลังที่หายไป เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นทำงานอยู่ก่อนหน้าไม่กี่วินาที แล้วใครที่สลักศิลาชิ้นนี้ พนมรุ้ง ปราสาทหินขอม บนยอดภูเขาไฟเก่า จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของแดนอีสาน ทุกก้อนอิฐ ทุกทับหลัง ล้วนบรรจุเรื่องราวของเทพเจ้า ศรัทธา และกาลเวลา และในบรรดาทับหลังทั้งหมด มีชิ้นหนึ่งที่ทั้งงดงามที่สุด และลึกลับที่สุด ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ที่เล่าเรื่องพระนารายณ์บรรทมบนพญาอนันตนาคราช แต่ทับหลังชิ้นนี้เคยแตกหายไปหนึ่งส่วน หายไปอย่างไร และใครเป็นคนแต่งส่วนที่ขาด โดยที่ไม่มีใครพบเห็นตัวจริงเลยสักคน จากเอกสารจริง ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์เคยถูกนำออกนอกประเทศไทย ไปปรากฏในพิพิธภัณฑ์ที่อเมริกา จนกระทั่งเกิดกระแสเรียกร้องให้ ทับหลังกลับบ้าน เราจึงเริ่มเห็นร่องรอยที่ไม่เคยมีใครสังเกตมาก่อน ตรงส่วนปลายที่เคยแตก กลับมีรอยสลักใหม่ รอยที่ละเอียดกว่าเนื้อศิลาบริเวณเดิม และยังดูเหมือนถูกทำหลังยุคของโบราณหลายร้อยปี คำถามคือ ใครเป็นคนทำ ชาวบ้านแถบพนมรุ้งเล่าต่อกันมาว่า ในคืนศุกร์ขึ้น สิบห้า ค่ำจะมีชายรูปร่างผอมสูง ผมยาว แต่งกายโบราณ มาปรากฏบนสะพานนาคราช บางคืนเขาเดินตรงเข้าไปในปราสาท และไม่เคยเดินออกมา เจ้าหน้าที่ฝ่ายโบราณคดีบางคนเล่าว่าเคยเห็นเงาคนก้มสลักหินใต้แสงจันทร์ แต่เมื่อฉายไฟไป เงานั้นหายไปเหมือนละลาย เหลือเพียงงานสลักที่เคลือบหน้าไปเพียงหนึ่งลายเนี้ยวเดียว พระวิปัสสนารูปหนึ่งเคยบอกว่า งานศิลป์บางงานไม่จำเป็นต้องมีคนเป็นธรรมหรอกโยม ศรัทธาเป็นผู้ทำให้มันสมบูรณ์ต่างหาก หรือทับหลังที่ขาดชิ้นนี้อาจมีช่างของมันอยู่แล้ว เพียงแต่ไม่ใช่ช่างในโลกของเรา ตอนทับหลังถูกนำกลับไทย นักวิชาการหลายคนเข้าไปตรวจสอบอย่างละเอียด และพบว่ารอยสลักบางส่วนมีความคมเกินกว่าที่เครื่องมือยุคโบราณจะทำได้ ที่น่าสงสัยกว่านั้นคือ รอยเหล่านี้ปรากฏขึ้นในช่วงปีที่ปราสาทพนมรุ้งปิดซ่อม ไม่มีนักท่องเที่ยว ไม่มีช่าง และไม่มีการอนุญาตให้แกะสลักใดๆ ไม่มีใครถูกบันทึกว่าเข้าไปทำนาน ไม่มีใครถ่ายภาพระหว่างกระบวนการ และไม่มีใครรู้ว่า ใครเป็นคนแตะต้องศิลาชิ้นนั้นจริงๆ แต่รอยสลักก็ยังอยู่ตรงนั้น เหมือนถูกเพิ่มเข้ามาทีละเล็กทีละน้อย โดยมือปริศนาที่ไม่ต้องการให้มันขาดหายจากกันอีกต่อไป บางครั้งสิ่งที่ถูกพรากไป ก็ไม่ได้ต้องการเพียงแค่การกลับบ้าน แต่มันต้องการความสมบูรณ์อย่างที่เคยเป็น หลายคนเชื่อว่าศิลาขอมไม่ใช่แค่วัตถุ แต่เป็นความเชื่อ ความศรัทธา และคำสัญญาระหว่างคนในอดีตกับเทพเจ้า ทับหลังที่พร่องไปหนึ่งส่วน อาจสร้างความไม่สมดุลให้เทวสถานแห่งนี้มากกว่าที่เราคิด บางที ผู้เฝ้าศิลาที่จากไปนานแล้ว อาจยังคงทำหน้าที่ของเขา เพื่อให้ศิลานี้กลับมาครบถ้วน ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาผูกพันมาตลอดชีวิต วันนี้ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์กลับมาที่พนมรุ้งแล้ว แต่งานสลักลึกลับที่ไม่มีใครรู้ว่าใครทำยังคงอยู่ตรงนั้นไม่เคยหายไปไหน ถ้าในคืนหนึ่ง คุณเดินผ่านทางเดินศักดิ์สิทธิ์ แล้วได้ยินเสียง กริก เบาๆ จากในปราสาท คุณจะกล้าเดินเข้าไปดูไหมคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้คุณพลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ